ใครที่เคยเดินทางขึ้นภาคเหนือบ่อยๆ ต้องเคยผ่านจังหวัดนครสวรรค์กันบ้างแหละครับ เพราะที่นี่ถือว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือเลยก็ว่าได้ แต่รู้กันไหมครับว่าที่จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ มีตำนานพระนอนกินเณรที่ได้ถูกเล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่น เรื่องราวที่น่าลึกลับนี้จะเป็นอย่างไร Miracle Story วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับ ตำนานพระกินเณรเป็นตำนานที่ถูกเล่าสืบต่อกันมายาวนาน โดยเกิดขึ้นที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาและเชิงเขาในจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งในปัจจุบันวัดแห่งนี้ได้ชื่อว่า วัดวรนาถบรรพตหรือวัดเขากบ โดยที่วัดแห่งนี้มีหลักฐานการสร้างวัดว่าสร้างมาตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ที่นี่มีโบราณวัตถุและโบราณสถานหลายอย่าง เช่น รอยพระพุทธบาทจำลอง เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ในส่วนบริเวณเชิงเขา มีเจดีย์ขนาดใหญ่สมัยสุโขทัย ซึ่งกรมศิลปากรได้จารึกประวัติศาสตร์ของวัดไว้ที่ฐานของเจดีย์องค์นี้ ย้อนกลับไปประมาณปีพุทธศักราช 2460 วัดเขากบ ในสมัยนั้น วัดแห่งนี้เป็นวัดร้าง ไม่มีพระหรือเณรจำพรรษาอยู่เลย บริเวณวัดยังเป็นป่ารกทึบ จึงทำให้ถูกทิ้งร้างอยู่หลายสิบปี จนกระทั่งหลวงพ่อทอง เกจิด้านวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้เดินธุดงค์ผ่านมา ปักกลดจำพรรษาอยู่ณวัดแห่งนี้ ชาวบ้านจึงนิมนต์ให้ท่านอยู่เป็นเจ้าอาวาส ซึ่งท่านก็ไม่ได้ขัดศรัทธาแต่อย่างใด วัดร้างแห่งนี้มีโบสถ์เล็กๆ อยู่ข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย ด้านในมีพระพุทธรูปปางยืน ขนาดเท่าตัวคนประดิษฐานอยู่ ท่ามกลางไม้เลื้อย มีหยากไย่เกาะอยู่ทั่วองค์และทั่วโบสถ์ บรรยากาศดูอึมครึมและน่าวังเวง นั่นจึงทำให้โบสถ์แห่งนี้ดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้น จนไม่มีใครกล้าที่จะเดินผ่านแม้ในเวลากลางวันก็ตาม ต่อมาหลวงพ่อทองก็ได้พัฒนาซ่อมแซมโบสถ์แห่งนี้ใหม่ จนความเจริญคลืบคลานเข้ามา มีชาวบ้านเริ่มเข้ามาทำบุญและช่วยหลวงพ่อสร้างวัดขึ้นมาเรื่อยๆ มีคนมาขอบวชพระ บวชเณรจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว และเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆ สามเณรที่วัดได้หายตัวไปทีละคนอย่างลึกลับ ซึ่งในตอนแรกเจ้าอาวาสไม่ได้สงสัยอะไร เพราะคิดว่าสามเณรนั้นยังเด็กอยู่ อาจจะคิดถึงบ้าน เลยทำให้หนีกลับไป แต่เหล่าสามเณรก็ยังคงหายตัวไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมีแม่ของสามเณรที่หายตัวไปมาที่วัดแห่งนี้ และได้แจ้งกับหลวงพ่อว่า เหล่าสามเณรที่หายไปไม่ได้กลับบ้านแต่อย่างใด นั่นจึงทำให้เจ้าอาวาสเริ่มเอะใจ จนกระทั่งพระผู้ดูแลโบสถ์ได้มาแจ้งว่าเห็นเศษผ้าจีวรขาดๆติดอยู่ที่ปากของพระพุทธรูป องค์ที่ยืนอยู่ในโบสถ์เก่าข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย ทั้งที่เคยเอาออกหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังคงมีมาติดอยู่เรื่อยๆ ในตอนแรกเจ้าอาวาสท่านคิดว่าอาจมีคนมาแกล้ง แต่เมื่อมาสังเกตดูเห็นว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีขนาดใหญ่ขึ้น เจ้าอาวาสท่านก็ยังคิดว่าท่านคงตาฝาดหรือคิดไปเอง เลยได้ปล่อยผ่านไป แต่ก็ยังกำชับไม่ให้พระกับสามเณรออกมาข้างนอกตอนยามวิกาล โดยสามเณรที่หายตัวไป ส่วนใหญ่มักจะอยู่กุฏิใกล้ๆกับโบสถ์หลังเก่านั่นเอง เหตุการณ์ประหลาดที่ชวนน่าพิศวงนี้ยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆ สามเณรยังคงหายตัวไปอย่างลึกลับ จนกระทั่งวันหนึ่ง พระผู้ดูแลโบสถ์ได้วิ่งมาเรียกเจ้าอาวาสให้ไปดูอะไรสักอย่างที่โบสถ์หลังเก่าด้วยความตกใจ เมื่อท่านเจ้าอาวาสไปถึงก็ต้องตกตะลึง เพราะพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวที่จากตอนแรกเป็นปางยืน แต่ในขณะนี้กลับกลายเป็นปางนอนในท่านอนตะแคง เอามือหนึ่งดันเศียรเอาไว้ และขนาดที่จากตอนแรกแค่เท่าตัวคน ก็กลับกลายเป็นใหญ่ขึ้นกว่า3คนอีก นอกจากนี้ก็ยังมีเศษจีวรติดอยู่แถวปากของพระพุทธรูปองค์นี้อีกเหมือนเคย เป็นเรื่องที่ชวนพิศวงเป็นอย่างมาก เมื่อเจ้าอาวาสเห็นดังนั้น จึงได้ทำการจัดเวรยาม เฝ้าพระพุทธรูปองค์นี้จนเช้า และในวันต่อมาก็ได้จ้างช่างมาทำประตูเหล็กล้อมรอบพระพุทธรูปให้มีขนาดใหญ่กว่าองค์พระพุทธรูปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และหลังจากนั้นก็ไม่เกิดเหตุการณ์สามเณรหายตัวไปอีกเลย เป็นอย่างไรบ้างครับ กับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ จะจริงหรือเท็จ นี้ก็เป็นแค่เพียงตำนานที่ถูกเล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเท่านั้น บางทีอาจจะเป็นเพียงกุศโลบายที่ต้องการให้เหล่าสามเณรไม่ออกไปเดินเล่นในยามวิกาลก็เป็นได้นะครับ และในคลิปหน้าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจ Miracle ของเราเอาไว้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ